เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรม The Athenee Hotel A Luxury Collection Hotel Bangkok พระราชทานรางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบท Thailand Rural Tourism Award สองพันยี่สิบ ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานพันธมิตรจัดการประกวด เพื่อให้ชุมชนมีแรงจูงใจในการพัฒนา เพิ่มขีดความสามารถด้านการท่องเที่ยว ส่งเสริมภาพลักษณ์และยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตลอดจนกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในชุมชนแก่นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนของทุกปีเป็นวันท่องเที่ยวโลก หรือ World Tourism Day การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงได้ประกาศผลการประกวดในวันนี้ โดยมีชุมชนเข้าร่วมกว่า สี่ร้อย ชุมชนใน ห้า สาขาประกอบด้วย สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตร สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบท สาขาโฮมสเตย์ สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ และสาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวสำหรับจัดกิจกรรม Team Building Outing กลุ่มตลาดองค์กรยอดเยี่ยม โดยในปีนี้รางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทได้แก่ ชุมชนโฮมสเตย์บ้านท่าขันทองจังหวัดเชียงราย และมีรางวัลหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทยอดเยี่ยมใน ห้า สาขาอีกจำนวน สิบห้า ชุมชน โดยหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทที่ผ่านเข้ารอบในวันนี้ จะได้รับการประชาสัมพันธ์ต่อยอดการตลาด และเสนอขายอย่างเป็นรูปธรรมผ่านสื่อต่างๆ ในการประกวดครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้นักการตลาดรุ่นใหม่เข้าร่วมกิจกรรมนักการตลาดเพื่อชุมชนนำเสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยวชุมชนอีกด้วย